ถือใจด้วยนะไอ้คนเมื่อกี้
น้องไล่นี่ไปด้วย
ไอ้คนที่ชื่อโดนใช่ไหมโดนแทรกกันเลยเนี่ย
เขาชื่อนะเขาอุตส่าห์เข้าทันมาเถอะ เขาอุตส่าห์เข้าทัน
เออน่าสงสารว่ะ
รีบเกินถ้าดันแล้วขึ้นคงดันไปนานแล้ว เล่นด้วยแล้วเขาเรียกทีมอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่กดตอนไหนวะ ไอเกม ไอเกมพี่กดตอนไหนเนี่ย
ผมงง
เฮ้ยเฮียคืออะไรวะเมื่อกี้ยังไม่ได้กดเลยนะ เอา เอาทำไมชื่อคนละอย่างกันเลยอะ เฮ้ยดูเอ้ย
เอาพี่แล้วเอาเอาไอ้นี่เอาเอาเบอร์หนึ่งมาได้ไงอ่ะ
เอาทำไมเบอร์สี่เอา <laughs> เกม เฮียอะไรวะเนี่ย เอาเอาดูดูดูชื่อดิคนละอย่างเลยดิ เอา มันก็ได้วะนะเกม งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เกม
อะไรอะเกมดีเกินไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้เกมมันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอกดก่อนเลย เฮียเกมไม่ฉลาดเกินเลยเดี๋ยวนี้ อ๋อหรือมันเป็นระบบใหม่วะไอ้เกมเป็นระบบใหม่เหรอ
น่าดี
อ๋ออ๋อขอโทษด้วยถ้าจีเอ็มผมไม่รู้ไงไม่รู้มันคือระบบใหม่ไงขอโทษนะ
แบบ
นี่เป็นระบบใหม่ว่ะ
สำหรับคนที่รีบหรือเปล่าสำหรับคนที่รีบหรือเปล่า
เออ